ผู้ที่ละสังโยชน์5ได้แล้วอย่างพวกที่ โยมเข้ามาเล่าให้ฟังว่าให้ฟังธรรมะก่อนตายแล้วผิวผ่องเนี่ย พวกนี้คติไม่ธรรมดานะ ผิวอินทรีย์ผ่องใสนั่นคือพระองค์ยืนยันว่าสังโยชน์5เบื้องต่ำที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นใช่ไหม เมื่อสังโยชน์5เบื้องต่ำสิ้นแล้วเนี่ยเขาไปเกิดที่ไหน ก็ต้องไปดูพระสูตรปุริสคติ7คติ7แบบ ใน7แบบเนี่ยปรินิพพานซะ6ยังไม่ปรินิพพาน1ไปเกิดอีกหนึ่งคราวแล้วค่อยปรินิพพาน เท่ากับประมาณ 85% ของคนที่ละสังโยชน์5ได้จะปรินิพพาน ใน6แบบนั้นแบ่งเป็นกี่พวก3พวกแรก ชื่อหลักๆจะเหมือนกันเรียกว่าอันตราปรินิพพายี แปลว่าปรินิพพานในระหว่าง นะ ระหว่างอะไร ระหว่างที่พระองค์เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟช่างตีเหล็กร้อนที่ถูกเผาทั้งวันเอาค้อนตีไป ปั้งจะเกิดเป็นสะเก็ดไฟ3แบบ สะเก็ดไฟแบบแรกเรียกว่า ปัปปติการนิพพติตวานิพพายยะ ปัปปติกาแปลว่าสะเก็ดไฟนิพพติตวาแปลว่าสำเร็จแล้ว นิพพายยะแปลว่าดับเย็นนิพพานนั่นเองนิพพานแปลว่าดับเย็น สะเก็ดไฟสำเร็จแล้วดับเย็นพอตีเหล็กปั๊บเป็นสะเก็ดไฟดับเลย มันเล็กมาก แบบที่สองเรียกว่าปัปปติการนิพพติตวาอุปติตวานิพพายยะ เพิ่มคำว่าอุปติตวามาแปลว่าลอยไปบินไป พอสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟปุ๊บลอยไปบินไปสักพักหนึ่งแล้วก็นิพพายยะดับ อยู่ในระหว่างเห็นไหมยังไม่ทันได้พบยังไม่ทันถึงพื้นเห็นไหมเนี่ยสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟปั้งดับลอยไปบินไปปั้งดับนะ เนี่ยสองพวกแล้วนะปรินิพพานเฉือนกันเสี้ยววินาทีนะ พวกที่สาม ปัปปติกานิพพติตวาอุปติตวาลอยไปบินไป อนุปหัจจตลัง ตลังแปลว่าพื้นอนุปหัจจะแปลว่ายังไม่ทันกระทบ นิพพายยะ ดับเย็น สะเก็ดไฟลอยไปปั๊บ อีกนิดเดียวจะกระทบพื้นละดับนะ พวกนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างสามกลุ่มนี้จึงเรียกว่า อันตราปริพายีอันตราแปลว่าในระหว่างปริพายีก็คือปรินิพพาน เป็นผู้ปรินิพพานในระหว่าง นี่สามพวกแรก นะ จาก7พวก พอพวกที่สี่เรียกว่า อุปปหัจจตลังหรือพวกอุปปหัจจปรินิพพายีนะ สะเก็ดไฟลอยมากระทบพื้นปั้งดับปั๊บกระทบปุ๊บดับปั๊บพวกนี้ได้พบใหม่ปุ๊บปรินิพพานเลย นี่พวกที่สี่ พวกที่ห้า สะเก็ดไฟลอยไป